สวัสดีครับผมการจาก ZoomCamera นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมาอยู่ในงานของ Season Cos วันนี้นะผมไม่ได้มาอย่างเดียว ผมมีเลนส์ RF ยี่สิบแปด มิล F สองจุดแปด มาด้วยนะครับ แล้วก็มากับทีมงานของ ZoomCamera อีกมากมายหลายชีวิตนะครับ ก็ในวันนี้นะฮะได้ชุดไฟสนับสนุนจาก Amaran แล้วก็ Advanced Photo System ด้วย ในตัวของงานนี้นะครับผมจะเอาเลนส์ RF ยี่สิบแปด เนี้ยไปถ่ายบรรยากาศในงาน ถ่ายคอสเพย์ถ่ายสาวๆในงานมาให้ดูนะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วไอ้เลนส์ตัวละ หมื่นสองพัน เนี่ยใช้กับ Canon อาร์ ห้า ตัวละแสนห้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง ในคลิปนี้ผมจะเอารูปที่เป็นของ JPEG ที่เป็นการใช้ Picture Style ของผมด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยากรู้ว่า Picture Style เนี่ยทำยังไง ผมมีคลิปของ Picture Style ไว้นะครับหรือสามารถกดเข้าที่ลิงก์ทางด้านบนได้เลย
I, I'm looking at the ground, but I'm looking for a sign. Make up, make up your mind. Thought I heard your voice calling on the stormy winter night, but it was just a butterfly. Love me not or love me kind, just wishing that you make up your mind. Love me not or love me kind, just make up your mind. Love me not or love me kind, just wishing that you make up your mind. Love me not or love me kind, just make up your mind.
นี่นะก็เป็นบรรยากาศในบูธของ ZoomCamera นะฮะที่จัดร่วมกับ Advanced Photo System นะได้ชุดไฟจากอมรานนะครับ ตอนนี้กำลังถ่าย layer นะชื่อดังทั้ง สาม คนนะครับรวมถึงนะครับนี่พี่แบงค์ของเรานะครับเอ๊ะตอนแรกคือแค่อยากได้บัตรฟรีนะ แต่ตอนนี้คือคือคือดูบูธดิครับ มี backdrop backdrop ของซูมแล้วก็ backdrop ของอมรานไฟนี่คือใหญ่สุดในงานแล้วอ่ะ
I, I'm looking at the ground, but I'm looking for a sign. Make up, make up your mind. Thought I heard your voice calling on the stormy winter night, but it was just a butterfly. Love me not or love me kind, just wishing that you make up your mind. Love me not or love me kind, just make up your mind. Love me not or love me Kind, just wishing that you make up your mind. Love me not or love me kind, just make up your mind. Love me not or love me kind, just wishing that you make up your mind. Love me not or love me kind, just make up your mind. Love me, love me not, love me, love me not, love me, love me not.
ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะว่าภาพที่ได้จากตัว RF ยี่สิบแปด F สองจุดแปด ตัวนี้เนี่ย มันดีขนาดไหนนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคุณภาพแม่งคับแก้วมาก
แล้วแล้วฝากคลิปพี่โนดฝากคลิปพี่โนด
ใช่ แล้วก็ฝากคลิปพี่โนนด้วยนะฮะ อย่าลืมดูนะครับ ตอนแรกประชุมนี้บอกอะไรนะ
เอ่องานคอสเพย์พี่ว่ามันก็เหมือนงานถ่ายคอสอะไรนะถ่าย
อืม
portrait แหละ
ใช่ใช่
ไม่น่าจะอะไรปะวะ
ปรากฏนี้
ใช่
เมมเมมร้อยยี่สิบแปดกิกปรากฏเมมเกือบเต็ม แบตก็จะหมด
งานคอสเพย์เนาะงาน
<laughs> อ่า
portrait ทั่วไป
แล้วไปดูคอนเทนต์คลิปบรรยากาศงานทั้งหมดนะ ได้ในคลิป vlog ของพี่โนนเลยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ผมได้นำเจ้าเลนส์ RF ยี่สิบแปด F สองจุดแปด ตัวนี้นะครับ ไปใช้ในงาน Season Cosplay ปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปในงานคอสเพย์ผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นช่างภาพคอสเพย์โดยแท้นะครับแต่ก็ชอบนะครับที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมนั้นรู้สึกว่ามันเป็น community ของช่างภาพดี ก็ถ้าหากชอบถูกใจคลิปแบบนั้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตอบไปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดอยากให้ผมไปทำคอนเทนต์ในงานคอสเพย์ไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับกล้องหลักที่ผมได้ใช้จริงๆเลยเนี่ยก็คือตัวของเจ้า Canon อาร์ ห้า ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นกล้องหลักของผมเอง ในการใช้งานกับ Canon อาร์ ห้า เนี่ยบอกเลยว่ามันสบายมากๆ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับมันสามารถรับไฟล์ สี่สิบห้า ล้านได้สบายเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันติดขัดหรือความคมมันน้อยเกินไปนะครับแล้วเมื่อมันสามารถรับเซ็นเซอร์ สี่สิบห้า ล้านได้แล้วเนี่ยสำหรับการนำไปใช้งานกับ อี โอ เอส อาร์ แปด ที่ ยี่สิบสี่ ล้าน หรือแม้แต่ อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ นะครับที่อยู่ ยี่สิบสี่ ล้านเช่นกันแต่เป็น เอ พี เอส ซี ก็สามารถใช้งานได้สบายๆเลย และยิ่งหากเพื่อนๆนะครับที่ใช้เป็นกล้อง Canon อาร์ แปด แล้วต้องการในเรื่องของความเล็กความเบาอยู่แล้วเนี่ยการใช้งานกับเลนส์ ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์มากเลยทีเดียว เพราะเมื่อเวลาเราใส่เลนส์ตัวนี้เข้าไปกับตัวกล้องแล้วนะครับ นี่มันก็จะมีขนาดที่เล็กมากๆเลยนะครับนี่นะครับแทบที่จะราบเรียบไปกับกริปของตัวกล้องเลยทีเดียวนับว่าเจ๋งแล้วก็สุดยอดมากเลยนะครับกับเลนส์ตัวนี้และยิ่งถ้าหากว่าเราใช้กับเจ้า Canon ที่เป็น เอ พี เอส ซี แล้วเนี่ยอย่าง Canon อาร์ ห้าสิบ ตัวนี้นะครับมันจะมีระยะของ crop factor ที่ถูก crop เข้าไปนะครับด้วยความที่เป็น เอ พี เอส ซี ใช่ไหมแล้วเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ full frame มันจะเหลือระยะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าๆนะครับซึ่งจะใกล้เคียงกันกับ ห้าสิบ มิลลิเมตรบน full frame เลยนี่นะครับพอขนาดใส่เข้าไป มันก็จะได้ตัวกล้องแล้วก็เลนส์แบบนี้เลยนะครับ และ Canon อาร์ ห้าสิบ เนี่ยมันก็เล็กอยู่แล้ว แล้วกับเลนส์ตัวนี้ที่มีน้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพกสายท่องเที่ยวได้สบายเลย มีระยะประมาณ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แต่รูรับแสงนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันจะเป็น เอฟ สองจุดแปด นะ แต่ เอฟ สองจุดแปด เนี่ย ซึ่งถ้าเทียบกับตัวของเลนส์ kit เองเนี่ย ถ้าเกิดเราหมุนไประยะที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ มันก็จะมีรูรับแสงขึ้นไปที่ F แคบมากๆแล้วนะ มันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก นะครับ ซึ่งไอ้ ห้าจุดหก นี้เนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยนะครับ กับการที่เลนส์ตัวนี้มันได้ สองจุดแปด ก็ทำหลังละลายได้พอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้กับ เอ พี เอส ซี นั่นเอง ก็ในการใช้งานจริงเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะ เวลาที่ผมได้เอาไปใช้ เพราะโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเป็นคนใช้เลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด อยู่แล้ว พอใช้งานเลนส์ตัวนี้ที่เป็นระยะ เอฟ สองจุดแปด ใกล้เคียงกัน ก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอะไรเลยนะครับ อาจจะมีในเรื่องของความกว้างเล็กน้อย ที่มุม ยี่สิบแปด เนี่ยครับ มันจะแคบกว่า ยี่สิบสี่ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ผมจะนำตัวเลนส์ อาร์ เอฟ ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้นะครับ มาทดสอบในสตูดิโอกันอีกทีนึง ว่าหลังจากการใช้งานจริง ถึงแม้ว่าเราจะเห็นภาพแล้วเนี่ยว่าเอ้ยเลนส์ตัวนี้มันมีความคมเป็นแบบไหนนะครับ แต่สำหรับการทดสอบแบบ lab test เนี่ยก็อาจจะเห็นผลในบางจุดที่เราไม่สามารถเห็นได้จากการนำไปใช้งานนะครับ อย่างในเรื่องของความคมขอบภาพ เรื่องของ bokeh หรืออะไรอย่างนี้โดยหัวข้อที่ผมจะนำมาทดสอบในคลิปนี้นะครับ ผมมีทั้งหมด หก หัวข้อ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ หัวข้อในเรื่องของความคมขอบภาพและกลางภาพนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยผมก็จะเป็นการใช้ทดสอบเจ้าเลนส์ตัวนี้กับ Canon อาร์ ห้า ตัวนี้นะครับ โดยผมจะตั้ง ไอ เอส โอ ไว้ที่ สองร้อย นะครับ และใช้ตัวของกระดาษที่เอาไว้ทดสอบความคมของเลนส์ โดยในการทดสอบนะครับที่ เอฟ สองจุดแปด เนี่ยความคมกลางภาพแทบไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้งานได้สบายเลยครับ แต่ตัวของขอบภาพเนี่ยจะมีความเหลื่อมแล้วก็ความฟุ้งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เมื่อเราหรี่ไปที่ เอฟ สี่ ห้าจุดหก หรือ แปด เนี่ยก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าความคมขอบภาพจะมากขึ้น แต่เมื่อไปถึง เอฟ แปด แล้วเนี่ยความคมที่กลางภาพจะไม่ได้มากไปกว่า ห้าจุดหก นะครับ และจากที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ผมว่าที่ เอฟ ห้าจุดหก เนี่ยกำลังพอดีที่ในส่วนของกลางภาพและขอบภาพนะครับ ไม่ได้เกิดอาการฟุ้งแล้วก็ความผิดเพี้ยนมากจนเกินไปนะครับ น่าจะเป็นความคมมากที่สุดของเลนส์ตัวนี้แล้ว แต่ถ้าหากเพื่อนๆใช้ที่ สองจุดแปด เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าเป็นการถ่ายทั่วไปนะครับ เพราะว่าจากที่ผมได้นำไปใช้ทดสอบให้ดูในตัวของงาน Season Cross ที่เป็นคลิปในช่วงแรกนะครับ ผมก็ใช้เป็น เอฟ สองจุดแปด ตลอดเลย ก็น่าจะสังเกตได้นะครับว่าแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ เรื่องของความคมจากเลนส์ตัวนี้ ต่อไปนะครับ เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของ bokeh นะครับ bokeh ของเจ้าเลนส์ตัวนี้เนี่ย จากที่ผมได้ทดสอบมานะครับ มัน clean มากๆ สิ่งที่สังเกตได้จากลักษณะของ bokeh เลยก็คือ bokeh เนี้ยมันจะมีความไม่ได้กลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆตัวของเมล็ดข้าวอยู่ แต่ว่าจะมีตัวขอบเป็นสันที่ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่าในตัวของลูก bokeh เนี้ยจะไม่ได้เป็นรูปแบบของ Onion Ring แต่จะเป็นลักษณะในรูปของคลื่นเล็กๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเทียบกันไปเลยนะครับ กับเลนส์ อี เอฟ ยี่สิบ สี่เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด แอล ทู ที่เป็นเลนส์ที่ผมใช้อยู่ประจำเองแล้วเนี่ย มันมีความเป็น Onion Ring มากๆ มันเห็นเป็นชั้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ เทียบกันกับตัวของเลนส์ RF ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด แล้วเนี่ย อันนั้นคือ clean กว่ามากๆ ถึงแม้ว่าจะมีตัวขอบนะครับ แต่มัน clean กว่าเลนส์ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ ของผมซะอีก ต่อไปนะครับหัวข้อที่ สาม ตัว Ghost Flare ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการทดสอบแสง flare นะครับที่เกิดขึ้นกับเลนส์ RF ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด STM ตัวนี้นะครับจำลองนะครับเป็นแสงจากดวงอาทิตย์ เราจะเปิดแรงๆไปเลยนะครับ จากเท่าที่ผมสังเกตเลยเนี่ย ด้วยความที่หน้าเลนส์นะครับมันมีขนาดเล็กมากทำให้ตัวของ flare เนี่ยมันไม่ได้เกิด ขึ้นเป็นวงขนาดใหญ่นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะเป็นแถบปื้นสีเขียวๆนะครับ อย่างชัดเจนเลย ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าสำหรับสายวิดีโอที่ต้องการ flare ลักษณะสวยๆ เหมือนพวกเลนส์ที่มีชิ้นเลนส์เยอะๆ หน้าเลนส์ใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่เอาไปถ่ายรูปในงานคอสมานะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ในการย้อนแสง แล้วก็contrast นะจะลดลงพอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดย้อนแสงเข้าหน้าเลนส์ตรงๆอย่างนี้ ต่อไปนะครับ เรื่องที่ สี่ เรื่องของความไวโฟกัสนะครับ ซึ่งเจ้าเลนส์ตัว RF ยี่สิบแปด f สองจุดแปด ตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์แบบ STM ก็มันไม่ใช่มอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์แบบเร็วสุดๆของ Canon นะ อย่างพวก ยู เอส เอ็ม หรือ Nano ยู เอส เอ็ม ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันจะไม่ได้มีความเร็วมาก แต่ถ้าในการใช้งานถ่ายภาพทั่วไปนะครับ อาจจะถ่ายรัวถ่ายวิ่งสักเล็กน้อยเนี่ย มันก็พอที่จะใช้งานกับเจ้ามอเตอร์ STM นี้ได้ และมันจะดีมากเลยนะครับ เมื่อเป็นการใช้งานกับวิดีโอ เพราะมอเตอร์แบบ STM นะครับ มันมีการเคลื่อนที่ของมอเตอร์โฟกัสที่ละเอียดมาก แล้วก็smooth มากๆนะครับ และจากการใช้งานแบบติดตามนะครับ ใช้เจ้าโมเดลตัวนี้นะครับในการทดสอบก็น่าจะได้เห็นนะครับ ในส่วนของวิดีโอที่ผมนำไปทดสอบมานะครับ ว่าการติดตามของเจ้าเลนส์ตัวนี้ก็ถือว่าไวพอสมควรเลย ถือว่ามีความ smooth มากนะครับ สามารถใช้งานได้สะดวกเลยแหละ เวลาที่เราไปถ่ายวิดีโอนะครับ เราคงไม่ได้ใช้ความเร็วแบบจึ๊บชับจึ๊บชับอย่างนี้นะ การที่มันเป็นแบบ smooth เข้าอย่างเงี้ยก็น่าจะใช้งานได้ดี แล้วก็สะดวกนะครับสำหรับการนำไปใช้งานจริง ๆ ต่อไปนะครับเรื่องที่ ห้า ในเรื่องของ Focus Bleeding เลนส์ตัวนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันมี Focus Bleeding ที่เยอะ จากที่ผมได้ใช้เนี่ยมันก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งในการถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอเนี่ยมันแทบจะเหมือนเป็นการซูมเลนส์เข้าไปเลยนะครับ แต่ปัญหาเนี่ยมันแก้ได้นะครับในกล้องบางรุ่นของ Canon นะ โดยกล้องที่แก้ได้เนี่ยจะเป็นกล้อง generation ใหม่ที่ถัดจาก อาร์ ห้า และ อาร์ หก ขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นตัวที่ผมได้นำไปทดสอบนะครับ คือในส่วนของ Canon อาร์ แปด และ อาร์ ห้าสิบ นะครับ ทั้งคู่เนี่ยมันมีการแก้ Bleeding Correction นะครับ ซึ่งจะเป็นการ crop วิดีโอบางส่วนเข้าไปเนี่ยแหละ มันก็จะสามารถแก้ในเรื่องของ Focus Bleeding ได้นะครับทำให้อาการเนี้ยมันไม่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่สามารถเห็นได้อีกเลยนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ หก ข้อสุดท้ายแล้วในเรื่องของระยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้นะครับ ทาง Canon เนี่ยได้ระบุไว้ว่าเลนส์ตัวนี้สามารถโฟกัสได้ใกล้สุดที่ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะครับจากหน้าเซนเซอร์ ซึ่งมันถือว่ามันใกล้มากเลยนะครับกับเลนส์ที่เป็นระยะ ยี่สิบแปด มิลแบบนี้ ซึ่งถ้าเทียบกันนะครับกับเลนส์ที่ผมใช้อยู่ก็คือตัวเลนส์ของ อี เอฟ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด แอล ทู ตัวนั้นเนี่ยที่ระยะช่วงประมาณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ มันมีระยะโฟกัสใกล้สุดไปไกลเลยนะครับ อยู่ที่ สามสิบแปด เซน เทียบกันนะครับ กับเจ้าเลนส์ตัว อาร์ เอฟ ยี่สิบแปด ตัวนี้เนี่ย มันใกล้มากๆนะครับ แค่ ยี่สิบสาม เซนเท่านั้น ถ้าพอจะนึกนึกภาพไม่ออกนะครับ ก็น่าจะประมาณเนี้ย ยี่สิบสาม เซน ถ้าถามว่า ยี่สิบสาม เซน มันสะดวกแบบไหนในระยะ ยี่สิบแปด มิล ว่าง่ายๆก็คือเพื่อนๆสามารถยกขึ้นมาในระดับอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายอาหารที่อยู่บนโต๊ะได้ง่ายๆเลย แถมเจาะเข้าไปได้อีกด้วยซ้ำนะครับ ในระยะห่างประมาณ ยี่สิบสาม เซนนะ และด้วยระยะ ยี่สิบแปด มิลเนี้ย มันก็จะไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์ที่บวมมากๆ เหมือนกับแบบ ยี่สิบสี่ หรือ สิบหก มิลนะครับ มันสามารถยกขึ้นมา แล้วก็ถ่ายคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะเราเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยที่โต๊ะเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องห่างหรือกว้างเลยนะครับ แค่โต๊ะใกล้ๆเนี่ยก็สามารถยกขึ้นมา แล้วก็ถ่ายเขาครึ่งตัวเก็บบรรยากาศในร้านได้พอสมควรเลย แต่ข้อสังเกตหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเจ้าเลนส์ ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้เนี่ย พอใส่เข้าไปกับตัวกล้อง Canon R แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถไปปิดในส่วนของ distortion correction ได้ เพราะว่าตัวเลนส์เนี่ยจะบังคับให้ต้องเปิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโหมดถ่ายภาพหรือในโหมดถ่ายวิดีโอก็ตาม ก็น่าจะเพราะว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้ต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยเหลือพอสมควรเลย เราไม่จำเป็นต้องไปปิดหรอก ในเมื่อเขาบังคับให้เราเปิดก็ปล่อยมันเปิดไปงั้นแหละครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเราปิดไปแล้วก็ต้องมาแก้ในโปรแกรมอยู่ดีอะครับ และเรื่องที่น่าจะต้องย้ำไว้นะครับ ก็คือตัวของ เลนส์ อาร์ เอฟ ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด ตัวเนี้ยมันไม่ใช่เลนส์ที่มีกันสั่นในตัวนะ มันเป็นเลนส์ที่ออกแบบมาให้เป็นแบบทรงแบบเลนส์แพนเค้กอย่างนี้เล็กๆบางๆนะครับ เน้นพกพาเน้นเบาสะดวกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้จริงๆกับกล้องที่มันมีกันสั่นในตัวอย่าง อาร์ ห้า อาร์ หก หรือ อาร์ หก Mark ทู นะครับ มันก็น่าจะช่วยได้มากเลย แต่กับ อาร์ แปด เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าถึงแม้ว่ามันจะเล็กเบา แต่มันจะไม่มีกันสั่นเซ็นเซอร์นะ ก็ต้องใช้เป็นกันสั่นดิจิตอลอันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะเดินถือถ่าย อาจจะเป็น Vlog หรือเป็นการถ่ายวิดีโอทั่วไปนะครับ เจ้าเลนส์ อาร์ เอฟ ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้เนี่ย พอใช้กับกล้อง Canon อาร์ ห้า มันจะติดปัญหาอยู่ที่ว่าโหมด Multiple Exposure นะครับ จะไม่สามารถใช้งานได้ แต่ที่น่าแปลกใจเลยก็คือเนี่ยนะครับ ใน Canon อาร์ แปด โหมด Multiple Exposure นะครับ มันกลับใช้งานได้ แต่ใน Canon อาร์ ห้า ของผมนะครับ มันใช้งานไม่ได้นะ ซึ่งตัวที่ใช้งานไม่ได้เนี่ย ก็จะมีตัวของ Canon อาร์ ห้า อาร์ หก อาร์ พี แล้วก็ อาร์ เอ นะครับ เปิดให้ดูเลยนะครับว่า มันใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ และถ้าถามว่าคุ้มไหมนะครับกับค่าตัว หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผมตอบในที่นี้เลยนะครับว่าในความคิดของผมคือมันคุ้มมากๆ มันด้วยความที่มันมีขนาดตัวที่เล็กมากๆนะครับ น้ำหนักตัวเพียงแค่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ กรัมเท่านั้น มันแทบจะไม่ได้เป็นภาระกับเราเลยนะครับ และยิ่งสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายใช้เลนส์ อี เอฟ อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆคงจะมีในส่วนของ อะแดปเตอร์ อี เอฟ to RF ใช่ไหม ผมเองก็มีเช่นกันครับ มันมีขนาดความหนาเนี่ยเท่ากันเลยกับเจ้าเลนส์ RF ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้เจ๋งมากเลย แล้วก็ฟังดูน่าใช้ขึ้นมาเลยทีเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่าในเมื่อเวลาที่เราใช้งานเนี่ย อย่างผมเป็นคนที่ใส่อะแดปเตอร์ไว้ตลอดอยู่แล้ว พอบางทีถอดเลนส์ออกเนี่ยมันก็จะมีความหนาจากตัวกล้องใช่ไหม แล้วเทียบกับการที่ใส่เจ้าเลนส์ตัวนี้เอาไว้อะ พอเวลาที่ผมไปเที่ยวเนี่ย สะดวกมาก อย่างกระเป๋าที่ผมใช้นะครับ เป็นกระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าของ Nomatic นะครับ ผมสามารถที่จะเอาเจ้า Canon อาร์ ห้า ของผมเนี่ยที่ใส่ Alpade ตัวนี้ แล้วก็พร้อมกับเลนส์ RF ยี่สิบแปด ตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปในช่องได้เลย โดยที่เป็นช่องเดิมกับเวลาที่ผมใส่ Canon อาร์ ห้า กับ Adapter อี เอฟ to RF ตัวนี้แหละ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเลนส์ใช่ไหมมันไม่ใช่ Adapter เราสามารถหยิบขึ้นมา เปิดกล้อง แล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ต้องปิดฝาปิดเลนส์ด้วยซ้ำ เพราะว่าไอ้เจ้าหน้าเลนส์ตัวนี้นะครับ มันเล็กมากๆอยู่แล้ว เราไม่ต้องกังวลเลยครับว่ามันจะไปขูดโดนอะไร นิ้วเราแทบจะยังไปไม่โดนด้วยซ้ำนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก่อนจากกัน ก็หากเพื่อนๆนะครับ ถูกใจแล้วก็อยากได้เจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้าน ZoomCamera ของเราทุกสาขา หรือแม้กระทั่งช่องทางออนไลน์นะครับ ตอนนี้เอง ZoomCamera ของเราที่หน้าเว็บไซต์นะครับหากเพื่อนๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อเลนส์ตัวนี้หรืออุปกรณ์ชิ้นอื่นนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดสินค้าเข้าตะกร้านะครับ ก่อนกดจ่ายเงินนะครับ อย่าลืมที่จะกดใช้โค้ดส่วนลดของเราด้วยนะครับ โดยเว็บไซต์ของเรานะครับ ในการใช้งานโค้ดส่วนลดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บดองโค้ดเอาไว้หรือจำรหัสโค้ดนะครับ สามารถกดใช้ได้เลย อย่าลืมใช้นะครับ อย่าปล่อยให้เสียสิทธิ์นะครับผม และก่อนปิดคลิปไปนะครับ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าหากเพื่อนๆได้ซื้อเจ้าเลนส์ RF ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้เนี่ย สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะเอาไปถ่าย เพื่อนๆจะไปถ่ายที่ไหน และถ่ายอะไรครับผม ก็มาคอมเมนต์พูดคุยสนุกๆกันข้างล่างเลยนะครับ ส่วนสำหรับผมเองแล้วเนี่ย ถ้าได้ซื้อเจ้าเลนส์ตัวนี้มาใช้เอง ผมก็คงจะเอามันไปเที่ยวหลายๆที่เลยนะครับ เพราะมันเล็กเบามากๆ สะดวกมากๆเลย แทบที่จะทดแทนเจ้าเลนส์ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ ของผมไปได้เลยแหละ